นอนในคือเขาชุดน้ำกัน
บ้านเลขที่ก็บ้านเลขที่
บ้านไม่มีเลขที่
บ้านไม่มีเลขที่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปด้วย
เฉยๆครับผมไม่ได้ตบ ผมต่อยไปทีเดียว
จะมาต่อยยังไง มือหนึ่งถือปืนในมือ แล้วก็เอาคลุมเอายีนเดี๋ยว ก็อาติดอยู่ตรงกันนะ
คอกี่ตัว
เออดีนะ น่ารักเด็กอ่ะ
ใช่ผู้สาวหน่อย
ผมก็ทิ้งเลยถอดได้ผมก็
คิดว่าอยู่ไหม
ไม่รู้ครับผมทิ้งไว้ในทางเลยครับ
เดี๋ยวจะไปตามให้เอา มา ต้องรอแม่เขามาก่อน
เอออยู่ที่ไทยผมจะ
ยมยกเลงเองเอา
ไปทำดมแล้ว
อาจจะเป็น
รับอยู่ใช่ไหมว่าเราได้ยิงอ่ะ
ครับผมยิงอยู่ข้างนอกครับแต่ผมไม่ได้ยิงในงานนะครับ
อ๋อ แสดงว่า
มีเลือดมาแล้วครับแล้วพวกมันมาวิ่งมาถึงหน้าวัด ครับ แล้วผมก็ไม่ได้ยิงเจาะจงผมยิงขึ้นแบบนี้ครับ
แล้วเรายิงไปทางไหน เรายิง
ไปฝั่งทิศตะวันออกครับ
อ่า